นะ ชีวิตของผมเนี่ยนะโดนสองอย่างเนี่ยอันนี้อันหนึ่ง อันที่สองก็คือครูหลวงประดิษฐ์ ผมพูดได้เต็มปากว่าครูพูดกับพวกลูกศิษย์ที่ต่อต่อเพลงกันต่ออะไรกัน กล่าวในทางฝัน ท่านไม่ได้บอกว่าทางเทวดา แต่นี่หนังที่เขาไปเอ่อไปเล่นก็บอกทางเทวดา ไงไหมฮะนี่นี่ผมขอเรียนให้ทราบโดยว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้น
ที่ตอนนี้มากระทบกระแทกผมแล้วเพราะว่าผมไปแสดงหนังเรื่องระนาดเอกเป็นตัวโกง ก็ดูเถอะพี่น้องกันยังนักกันแหนก็ได้ มันสามัคคีกันได้ยังไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอแต่งเรื่องนี่
ครับครับ
ผู้แต่งเรื่องต่างหาก
มันจะแตกสามัคคีกันตอนปลายเนี่ย
ฮะนี่ผมเล่าความจริงเปิดใจได้เลยว่าเพื่อนเขามาเพื่อนและน้อง ยังหมวดเนาะ หลวงสุนทร มาเชิญผมกำลังขับขับแท็กซี่อยู่ หน้าบำเพ็ญบุญรถของน้องชายผมผมไม่ใช่รถของผม ขับแท็กซี่อยู่ ไอ้เพื่อนก็มาบอกว่า ยงไปเอาซะนะทางฝันนะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นจะได้ทางสาธุการชั้นเดียวอีกด้วย หา หาเงินร้อยหกบาทไม่ได้ จะมาคุณนะจริงๆได้เป็นความจริงนะขับแท็กซี่หาเงินร้อยหกบาทไปได้ ก็เราต้องเก็บเงินเขาบวช เก็บเก็บเงินไปถวายพระ ไม่ได้วันนั้นหาเงินไม่ได้ไม่ไปแล้ว เราบอกเพื่อนมึงไปเอาไว้ไปเอาไว้สาธุการชั้นเดียวเองไปเอากันไว้ อืม อืม
อย่าไปอย่าไปเสียใจ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเสือกเกิดมาจนเอง ปราสาทราชวังเขาแหลมแหลมเสือกไม่ไปเกิดพามาเกิดตรงนี้ไม่เห็นกองฟางนึกว่าปราสาท เฮ้ยไปเสียอกเสียใจทำไม ไม่ต้องไปเสียใจ เอาเรื่องมาแล้วไปแล้วเอาเราต่อไป
ตอนท่านเจ็บ ผมไปเยี่ยมท่านบอกไม่ไหวแล้ว แต่พระอยู่บนหัวเตียงนะ พระบูชา ท่านบูชาท่านอยู่เรื่อยบอกยงไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่วันนั้นผมก็ว่า <laughs> ไม่ไปอีกแล้ว ไม่เข้าไปหาอีกแล้ว จนกระทั่งท่านสิ้น อันนี้ ด้วยความสำนึก
คือว่าหาเงินไม่ได้ร้อยหกบาท ตอนนั้นเราก็ต่างคนต่างจนในการ
เงิน ค่ากำนลใช่ไหมฮะ
ค่ากำนน
ครับ ฮะ
ท่านไม่ได้บอกว่าท่านไม่ได้เอาไปทำอะไรก็จะไปใส่บาตรทำบุญอะไรเนี่ย
แต่ท่านก็ไม่ได้ตั้งแต่เราคิดจะเอาไปให้ท่านเองใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่เขา
เออเป็นประเพณีเป็นประเพณีนะ
เขาเขาเขาสั่งมา
เอาประเพณีนะฮะฮะ
ประเพณีมา
เป็นประเพณี
ฮะ
ก็ก็
เข้าใจว่าเออเออเกาในแล้วก็จะต้องเป็นร้อยหกบาท
อ๋อครับเข้าใจ
ตกลงเวลานี้ไม่มีใครได้ แล้ว
ใครใครบอกว่าได้นะผมว่าโกหก
ท่าน
นะฮะ
ใครบอกว่าได้ ทางฝัน ทางเกาในทางฝันเนี่ยนะผมว่าโกหกคนนั้นโกหกไม่จริง ผมยืนยันได้ เพราะว่าเพื่อนฝูงบอกน้องๆบอก บอกมึงรีบไปเอานะ เดี๋ยวมึงจะได้เกานะเอ้ยสาธุการชั้นเดียวอีกด้วย ตกลงผมได้สาธุการชั้นเดียวผมได้จาก หมวดเหนาะเขา เขา
อย่าไปถอดเขาเขาเขาเป็นพันโทพันตรีแล้วประเดี๋ยวถูกจับนะเดี๋ยวถูกจับ
เนี่ยผมได้จากใครมาผมก็บอกเงี้ยผมพูดอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเขาเป็นใช่เป็นหมวดเดี๋ยวนี้เขาเป็นพันตรีพันโทแล้วเดี๋ยว
เออเออไม่รู้อะผม
เราต้องระวังกฎหมายหน่อยทำอะไร
ผมไม่ได้ขึ้นรถเลย
ระวังตัวให้ดีระวังตัว
เมื่อ ประมาณตอนนั้นที่ไปตามอาจารย์ยง ผมอายุประมาณ สิบห้าสิบหก
ครับ
อยู่ที่บ้านบาท ก็ เหตุที่ไปตามเพราะว่า ตอนนั้นนวดท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะอยู่
ครับ
ท่านก็บอกว่า ทางระนาดของท่านเนี่ยทางฝันของท่านเนี่ย ไม่มีใครที่จะตีได้เท่าอาจารย์วิยงเกตคงท่านบอกท่านว่าอย่างนั้น นะ ท่านพูดเท่านั้น ผมก็ส่วนมาก กลางคืนถ้าไม่ได้นวดท่านก็ จะไปเดินแถวเฉลิมกรุงเรียกสมัยก่อนนี้ตลาดบำเพ็ญบุญนะ
ครับ
แถวถนนตีทองนะ
ครับ
ก็ไปแถวนั้นกินน้ำแข็งหวาน
ครับ
อ่าถ้วยละห้าสิบสตางค์สมัยนั้น
สรุปแล้วเจอไหมครู
เจอครับก็ไปเจอท่าน
ไปเจอ
อ่าท่านอยู่ข้างๆรถแท็กซี่ของท่าน
ท่านขับรถแท็กซี่อยู่
ขับรถแท็กซี่อาจารย์ยงขับรถแท็กซี่แถว อ่าหน้าเฉลิมกรุงถนนตีทอง
ครับ
ผมก็บอกว่าเออพี่ยง ท่านครูท่านบอกว่าพี่ยงเนี่ยจะตีกาวในของท่านได้เนี่ยนะ เหมือนเหมือนท่านบอกให้พี่ยงไปต่อนะพี่ยงไปสินะ
ครับ
สมัยนั้นท่านอาจารย์พี่ยงบอกว่า ไม่มีไม่มีตะตัง
ประเพณีปฏิบัติของการต่อเดี่ยวกาวในก็คือต้องมี
กาวนะ อ่าถ้า อ่าประเพณีที่บ้านท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยใครจะต่อกราวในเนี่ย จะต้องเสียค่า ค่าที่จะต่อให้หรือค่ายกครัวนะ
ครับ
ร้อยหกบาท
ร้อยหกบาท
สมัยนั้นนะร้อยหกบาทหมายมันมันมากจริงๆมันหายากนะคิดจะน้ำแข็งสลึงหนึ่งยี่สิบห้าตังค์ซื้อได้เดี๋ยวนี้
นะฮะ
นะลองลองคิดถึงสมัยนั้นนะ ร้อยเดี๋ยวนั้นก็เดี๋ยวนี้มันมันมันผิดกันครับ
ครับ
นะ
สุดท้ายครูบุญยงก็เพียรพยายามที่จะ หาสตางค์นะครับไปไปต่อเดี่ยวกาวในทางทางฝันนะครับจนมีเรื่องราวคล้ายๆกับว่ามีเจ้าในทางเทวดาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่เล่าขานกันนะครับวันนี้พอดีโชคดีนะครับ เจอคุณครูเสนาะหลวงสุนทรซึ่งท่านเป็นพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่า